ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ คนก็จะทำการอัปเดตนะครับทุกคนข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะทำการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับทุกคนหลังการอัปเดตวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ยังอยู่กับเรานะครับทุกคนสิ่งที่หมดอายุไปนะครับรวมไปถึงสิ่งที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คนักเตะนะครับทุกคนรวมไปถึงพวกอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็มีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างลองทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับก็คือตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมทุกคนก็คือปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดอีกทีคือช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเปิดอีกทีก็คือช่วงประมาณบ่ายสามนะครับทุกคนไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับ ถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ ก็เรามาดูสิ่งที่เราต้องเจอกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกคือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ login ครบเจ็ดวันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ห้าสิบทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin นะครับ ต่อมาคือ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านดาวน์โหลดนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็ยังเป็น แคมเปญอันนี้อยู่นะครับทุกคนเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของแคมเปญอันนี้นะครับต่อมานะครับทุกคนเรามาไล่เรียงดูทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับทุกคนเริ่มไล่เรียงกันที่ แพ็คแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คแรกนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Epic National Guardian นะครับซึ่งเป็นแพ็คที่ยังอยู่กับเรานะครับทุกคนก็คือยังไม่หมดอายุนะครับเป็นแพ็คที่นำทัพโดย เปาโลมาลดินีทุกคนโลธามัตเทอุสนะครับแล้วก็ปีเตอร์เช็คนะครับก็คือแพ็คนี้นะครับจะหมดอายุไปอีกทีก็คือวันจันทร์หน้าเลยนะคุณก็คืออยู่กับเราอีก สี่ห้า วันเลยด้วยกันนะครับ และต่อมาคือแพ็คของ Epic Postco นะครับสำหรับแพ็คนี้ก็คือยังอยู่กับเราเช่นกันครับทุกคนเพราะว่าจะหมดอายุอีกทีก็คือวันพฤหัสหน้าเลยนะครับสำหรับ Epic Postco นะครับทุกคน และในส่วนของวันนี้นี่ครับทุกคนสำหรับตำนานใหม่นะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลมานะครับว่าจะเป็นคิวของตำนานคนไหนนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลก็คือ เหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลนะครับแต่ว่ายังไม่ถูกนำมาให้เปิดนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่า ตัวเกมนะครับทุกคนจะหยิบยกตำนานคนไหนเข้ามานะครับหรือว่าจะหยิบยกนักเตะ Showtime รูปแบบไหนเข้ามานะครับวันนี้ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ และแพ็คต่อมาคือแพ็คของ Summer Transfer นะครับสำหรับล่าสุดนะครับทุกคนเป็น Summer Transfer Volume สองนะครับทุกคนก็คาดว่า วันนี้นะครับทุกคนอาจจะมีนะครับทุกคนย้ำว่านะครับอาจจะมี Transfer Volume สาม เข้ามานะครับเพราะว่ามีนักเตะย้ายทีมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ มีการย้ายทีมเช่นกันนะครับแต่ว่ายังไม่ถูกนำเข้ามาให้เปิดนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับก็เมื่อวานนะครับตัวเกมได้มีการเปิดเผยเงามาทั้งหมดสามเงาตามนี้เลยนะครับ เป็นเงานาทีของการยิงประตูนะครับทุกคนคนแรกคือนาทีที่ยี่สิบห้านะครับคนที่สองนาทีที่หกสิบห้าและคนที่สามนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับ และเมื่อผมหาข้อมูลก็คือได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับเป็นโจชัวเซอร์เกียทุกคนที่ ยิงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และต่อมาเป็นโมเมดซาลาห์ทุกคนนาทีที่หกสิบห้านะครับยิงให้กับหงแดงลิเวอร์พูลทุกคนเลยก็ นาทีที่ยี่สิบห้านะครับเป็นไปได้สองคนก็คืออาจจะเป็นคายฮาวเวตของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็คารุมิโตมะจากไบรตันนะครับ ก็คาดว่าจะนำทัพโดย สามสี่ คนนี้ทุกคนและคนที่เหลือนะครับต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีใครที่มาพร้อมกับนักเตะเหล่านี้กันบ้างนะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับคนเรามาดูสองการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์ของ เปส Legend เอ เอ นะครับทุกคนก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด นักเตะเลยด้วยกันนะครับ ก็นำทัพโดยนี่คนโมฮัมเหม็ดซาลาห์คุณโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับบุกาโยซาก้าเจ้าเนเวสครับทุกคนมาติโอโควาซิชนะครับคารุมิโตมะคนโจชัวเซ็กซี่นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับ ก็สมมติว่าท่านมาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และแพ็คอื่นเพิ่มเติมนะครับคนไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ National Team Selection นะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์คนก็คือหมดอายุวันพฤหัสหน้านั่นเองนะครับ และปิดท้ายด้วยทางฝั่งของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีโดยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับนี้ก็เหลือเวลายาวๆอีกยี่สิบเอ็ดวันเลยด้วยกันนะครับคนก็คือเก็บไอเทมดาวรอแลกกันได้แบบยาวๆเลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนและต่อมานะครับเรามาดูแพ็คที่ มีมาให้เหมากันบ้างนะครับคนก็เราไล่เรียงไปทีละสเต็ปเลยแล้วกันนะครับก็เรามาเริ่มกันที่อันแรกคือแพ็คของเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับทุกคนที่นำทัพโดยโรแบร์ปีแรสนะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมาคือแพ็คโค้ดนะครับทุกคนมีทั้งเดลาฟันเต้ผมแล้วก็สตอยโควิกนะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกสองเดือนกว่าๆหรือว่าเจ็ดสิบวันนะครับคนยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแพ็คทีมชาตินะครับวันนี้ก็เหลือเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับสำหรับพวกพรีเมียมแพ็คหรือว่า National Pack ของ มีมาให้เหมานะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรามาดูทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับอีเวนต์การแจกฟรีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเช่นกันนะครับ เริ่มที่อีเวนต์ที่กับคนหรือว่ากับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเริ่มที่อันแรกนะครับเป็น Challenge Event ของ Unlimited นะครับทุกคนที่เป็นรูปภาพของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ก็อันนี้นะครับมีการแจกฟรีเป็นพวกไอเทม Up Skill นะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับรวมไปถึง อีเวนต์ของ Elite Club นะครับทุกคนเป็นรูปภาพของ แมน ยู นะครับทุกคนหรือว่า Manchester United นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับหลังการอัปเดตในวันนี้นะครับ ต่อมาคือทางฝั่งของอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คืออันแรกครับทุกคนเป็นทางฝั่งของทัวร์อีเวนต์นะครับเป็น English Club ทุกคนเป็นการแจกฟรีไอเทมเชดดิวการเปิดแพ็คฟรีนะครับ ก็รอบที่แล้วนะครับเป็นการแจกฟรีการเปิดแพ็คของ Summer Transfer นะครับก็คิดว่าสัปดาห์นี้นะครับน่าจะเป็นคิวของ Player of the Week นั่นเองนะครับ และต่อมาก็คือทางฝั่งของเนี่ยทุกคน Mission นะครับทุกคนแคมเปญ Objective นะครับสำหรับ Objective ของ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับทุกคนอันนี้ก็คือยังมีการดำเนินการต่ออยู่นะครับทุกคนก็คือเป็นการแจกทองฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับคนสำหรับใครที่ยังไล่เรียง quest ไม่ครบนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับ เป็นหน้าตาของการแจกทองนะครับก็ยังแจกกันอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแคมเปญก็คือยังไม่จบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับก็รีบไปเคลียร์เพื่อรับทองฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่เคลียร์แล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าได้รับทองฟรีกันแล้วหรือยังนะครับ และนี่ก็คือแคมเปญที่บอกไปนะครับทุกคนเป็น เจ็ดเจ็ดล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่ามันเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนะครับสำหรับการแจกฟรีตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ Objective ที่ผมได้เรียงไปเมื่อกี้นะครับผมก็มี Special in Present นะครับทุกคนการแจกนักเตะ Number เจ็ดนะครับ Challenge Event ครับทุกคนแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับเป็น Special Login Bonus นะครับทัวร์อีเวนต์ครับทุกคนแล้วก็เป็นการแจกฟรีในอีเวนต์ต่างๆนะครับก็ประมาณนี้เลยกันนะครับก็คือยังอยู่กับเรายาวๆอีกหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนะครับสำหรับแคมเปญของ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนั่นเองนะครับ และเพิ่มเติมก็คือนี่ทุกคนสัญญา partner คนหรือว่า Official Partner of Manchester United นะครับ ก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับว่าโคนามินะครับทุกคนหรือว่า eFootball ของเรานะครับได้เซ็นสัญญาต่อกับ Manchester United อย่างเป็นทางการนะทุกคนก็คือเป็นอีก หนึ่งทีมที่เป็น partner หลักๆ partner ใหญ่ๆของตัวเกมเลยนะครับก็บอกเลยว่าได้ไปต่อทุกคนรอบนี้นะครับหรือว่าหลังจากนี้นะครับก็รอซัดนักเตะของแมนยูได้แบบยาวๆเลยนะครับ และต่อมาคือทางฝั่งของ Daily Game นะครับทุกคนอันนี้ก็ปิดท้ายให้แล้วกันนะครับสำหรับ Daily Game นะครับทุกคนอยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปยิงจุดโทษกันให้เยอะๆนะครับเพราะว่ารายละเอียดของรางวัลหรือว่าของแจกฟรีเหล่านี้นะครับทุกคนเหลืออีก เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ตัวเกมรอแจกอยู่นะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปยิงจุดโทษเพื่อรับของรางวัลรับของฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะเปิดอีกทีคือช่วงประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับทุกคนถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับจะทำการอัปเดตยืนยันเพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันนะครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.